EP 7 อ้าวน้องเลขาคนใหม่คุยกลับบอสใหญ่เสร็จแล้วหรือคะชมสะอางรีบเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบพลางส่งสัญญาณให้จุ๊บแจงรีบเก็บกระดาษบนโต๊ะกิฟยังค้างคาใจเธอรีบตะครุบกระดาษใบนั้นเอาไว้แทนการตอบคำถามคุณชมสะอางเดี๋ยวค่ะทำไมไม่มีใครเชื่อฝีมือหนูเลยว่าสามารถอยู่สู้รบตบมือกับบอสใหญ่ได้แน่ๆคำพูดนั้นของกิฟทำให้ทุกคนมองหน้ากันอย่างกระอักกระอ่วนบางคนส่งยิ้มแห้งๆแทนคำตอบเมื่อไม่มีใครตอบเธอจึงหันไปคาดคั้นเอากับเพื่อนรักนางนิวนี่แกเป็นเพื่อนฉันนะไว้ทำไมแกไม่ลงช่องเชียร์ให้ฉันอยู่ครบสัญญาจ้างงาน ก็เพราะฉันเป็นเพื่อนแกไงยะฉันถึงรู้ว่านิสัยแบบแกทนบอสใหญ่ไม่ได้แน่ๆนิวนี่แหวกลับมาได้ในเมื่อไม่มีใครพนันอยู่ข้างฉันฉันก็จะพนันเชียร์ตัวเองหนูลงไม่ออกค่ะกิฟล้วงเอาแบงค์ร้อยใบเดียวที่มีอยู่ติดกระเป๋าตบแปะลงไปที่ช่องไม่ออกน้อยไปนะแกนิวนี่หัวเราะคิกคักกิฟจึงแยกเขี้ยวใส่เพื่อนไปทีหนึ่งเอาเถอะเอาเถอะเล่นกันขำๆนะอย่าคิดมากไปไปจัดการเอกสารการว่างจ้างกันเถอะ คุณชมสะอางเข้ามาดึงตัวกิฟออกไปจากห้องครัวพร้อมกันปล่อยให้จุ๊บแจงที่เป็นเจ้ามือจัดการต่อณโต๊ะเลขาหลังจากที่จัดการเอกสารการว่างจ้างเสร็จเรียบร้อยชมสะอางก็พาเลขาคนใหม่มาที่โต๊ะประจำแหน่งซึ่งอยู่ที่หน้าห้องของประธานบริษัทแยกออกมาเดี่ยวๆจากโต๊ะของฝ่ายอื่นๆด้านหลังโต๊ะเป็นตู้เหล็กบรรจุแฟ้มเอกสารต่างๆ5ตู้โต๊ะคอมพิวเตอร์1โต๊ะลักษณะของโต๊ะเป็นรูปตัวอยู่เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการติดต่อประสานและวางแฟ้มเอกสารต่างๆที่แต่ละแผนกเสนอมาพี่โฉมนี่คือโต๊ะทำงานหรือจุดทิ้งเอกสารกันแน่คะทำไมเอกสารสารมันกองเต็มโต๊ะแบบนี้ กิบแทบอยากจะร้องไห้โฮออกมาเมื่อเห็นสภาพโต๊ะทำงานตนเองกองเอกสารต่างๆกองเป็นตั้งๆเต็มโต๊ะมองแทบจะไม่เห็นคอมพิวเตอร์หนำซ้ำยังมีโต๊ะเล็กๆเสริมเข้ามาอีกหนึ่งโต๊ะเพื่อรองรับเอกสารที่ส่งเข้ามาใหม่แล้วไม่มีที่วางก็ตำแหน่งนี้คนเข้าๆออกๆบ่อยมากการทำงานจึงหยุดชะงักบ้างต่อไม่ติดบ้างเอกสารบางชิ้นก็ปล่อยทิ้งไว้มาตั้งแต่คนที่ 18A หรือ 32 หรือว่า 39 นะพี่ก็ไม่แน่ใจ ชมสะอางกรอกดวงตาขึ้นบนอย่างใช้ความคิดในขณะที่ปากก็สาธยายไปด้วยแต่เอาเป็นว่าในเมื่อน้องกิฟเข้ามาแล้ว งานแรกก็ช่วยเก็บเอกสารงานเก่าๆเข้าแฟ้มที่อยู่ในตู้ด้านหลังส่วนงานไหนที่ยังไม่ได้เสนอท่านประธานน้องก็ทยอยเอาเข้าไปให้ท่านลงนามนะคะ พี่บริษัทเราออกจะใหญ่โตขนาดนี้ยังเก็บข้อมูลเป็นแผ่นกระดาษอยู่อีกหรือคะกิฟหยิบชุดเอกสารขึ้นมาแล้วมองดูด้วยสายตาอย่างไม่อยากจะเชื่องานใหม่ที่เธอได้รับช่างแตกต่างจากที่เธอเคยทำมาลิบลับสมัยก่อนตอนที่เธอเป็นรองหัวหน้าฝ่ายบัญชีได้พัฒนาระบบให้เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมด ดังนั้นข้อมูลหรือการเสนองานต่างๆล้วนถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ส่วนเรื่องการจัดเก็บเอกสารที่เป็นแผ่นกระดาษของฝ่ายพนักงานที่มีตำแหน่งต่ำกว่าเธอจะเป็นคนดำเนินการแหมน้องกิฟอย่าดูถูกไปเชียวเอกสารสำคัญบางอย่างต้องเก็บเป็นกระดาษหรือหนังสือเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ที่เธอเห็นมันเยอะๆกองพะเนินแบบนี้ก็เพราะบอสใหญ่ของเราต้องดูแลกิจการของบริษัททั้งหมดทั้งโรงงานผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพทั้งธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สัญญาเช่าซื้อต่างๆค่ะกิฟรับเสียงเบาอย่างยอมจำนนต่อโชคชะตาชีวิตของตนเอง ส่วนงานอื่นๆเดี๋ยวบอสใหญ่จะเป็นแจ้งน้องกิฟเองนะคะ ค่ะสู้ๆนะน้องกิฟโฉมสะอางให้กำลังใจเลขาคนใหม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดินกลับไปทำงานที่ฝ่ายของตนเมื่อหัวหน้าฝ่ายบุคคลเดินจากไปแล้วกิฟจึงเริ่มลงมือสสางเอกสารบนโต๊ะเพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับการนั่งทำงานและรับงานใหม่ที่จะเข้ามา เธอแยกเอกสารออกเป็นหมวดหมวดเรื่องการเงินการตลาดสัญญาซื้อขายเช่าซื้อการประชาสัมพันธ์งานพัสดุจากนั้นก็ถึงขั้นตอนที่จะต้องเจาะเอกสารเข้าแฟ้มตามประเภทกิฟหยิบเอาแฟ้มสันกว้างสำหรับเก็บเอกสารออกมาจากตู้เหล็กเอกสารภายในแฟ้มจะถูกเจาะเป็นสองรูเพื่อใส่ไว้ในห่วงด้านแฟ้ม เธอจึงต้องรื้อหาเครื่องเจาะกระดาษสำหรับเข้าแฟ้มแล้วพบว่ามันถูกทิ้งไว้ในตะกร้าข้างๆโต๊ะมันมีลักษณะเหมือนเครื่องหนีบกล้วยทับแต่ต่างกันก็ตรงที่เมื่อกดลงจะมีเสาเขาคมเลื่อนลงมาเพื่อเจาะกระดาษที่เราสอดเข้าไปเอ๊ะแล้วจะเอากระดาษเข้าไปยังไงให้เจาะรูได้ตรงกันทุกแผ่น กิบจ้องเครื่องเจาะกระดาษเขม็งมือหนึ่งก็หมุนเครื่องเจาะกระดาษไปมาเธอไม่เคยใช้เครื่องมือชนิดนี้เจาะกระดาษเก็บเอกสารมาก่อน เธอจึงรู้สึกว่ามันช่างเป็นเครื่องมือที่แปลกประหลาดและใช้ยากมากไม่นานนักเธอก็สังเกตเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆซึ่งเป็นเครื่องหมายบอกจุดกึ่งกลางของเครื่อง อ๋อรู้แล้วแค่ให้กึ่งกลางขอบกระดาษเอกสารตรงกับตำแหน่งสามเหลี่ยมเท่านี้เราก็จะเจาะกระดาษได้ตรงกันทุกแผ่นดวงตาเลขาสาวคนใหม่เป็นประกายระยับเมื่อคิดวิธีการเจาะเอกสารได้กิบรวบเอกสารเคาะลงกับพื้นโต๊ะราวๆ10 กว่าแผ่นเพื่อให้ทุกแผ่นซ้อนทับกันสนิทจากนั้นก็บรรจงวางมันลงอย่างระมัดระวัง กึ่งกลางกระดาษอยู่ที่ตำแหน่ง 14.8 เซนติเมตรเธอเอาไม้บรรทัดทาบลงไปเพื่อหาจุดกึ่งกลางขอบกระดาษให้ได้ตรงแป๊ะจากนั้นก็ใช้ดินสอทำเครื่องหมายอย่างตั้งอกตั้งใจพี่กิฟทำอะไรคะเสียงน้องฟางดังขึ้นทำเอากิฟที่กำลังจดจ่ออยู่กับการวัดระยะกระดาษถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจ โอ๊ยน้องฟางพี่ตกใจหมดแล้วพี่กิฟกำลังทำอะไรคะทำไมต้องเอาไม้บรรทัดวัดเอกสารพวกนั้นด้วยฟางยิ้มถามเลขาคนใหม่ของท่านประธานอีกครั้งด้วยความฉงนอ๋อพี่กำลังจะเจาะเอกสารพวกนี้เข้าแฟ้มหน้าเจาะเอกสารฟางเลิกคิ้วสูงเป็นคำถามสงสัยเข้าไปใหญ่ กิฟจึงรีบอธิบายว่าก็มันต้องเจาะให้ได้ตำแหน่งเท่ากันทุกแผ่นใช่ไหมเราก็ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดสิจะได้ตรงกันแป๊ะๆพี่กิฟฮ่าฮ่าฟางถึงกับหลุดขำออกมาทำไมพี่ทำไม่ถูกเหรอกิฟหน้าเหลอหลาเมื่อน้องฟางกลั้นเสียงหัวเราะของตนได้แล้วจึงบอกกับเลขาคนใหม่ๆยิ้มยิ้มว่า มาค่ะฟางจะสอนวิธีเจาะกระดาษเข้าแฟ้มง่ายๆไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดค่ะไม้บรรทัดไม่จำเป็นต้องใช้เหรอไม่ค่ะดูนะฟางจะทำให้ดูเอ่ยจบพนักงานสาวจากฝ่ายพัสดุก็รวบเอกสารจำนวนหนึ่งขึ้นมาเคาะลงบนโต๊ะ 2-3 ครั้งเพื่อให้กระดาษซ้อนทับสนิทเท่ากันทุกแผ่น เมื่อเคาะกระดาษเท่ากันแล้วพี่กิฟก็แค่พับครึ่งลงแบบนี้แล้วกางออกเห็นรอยพับตรงกลางไหมคะกิฟพยักหน้ารับโดยไม่ได้เอ่ยออกเสียงเธอรู้สึกว่าตนเองโง่ก็วันนี้นั่นแหละค่ะเท่านี้เราก็จะได้จุดกึ่งกลางของกระดาษโดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดจากนั้นพี่กิฟก็แค่เอากระดาษใส่เข้าไปในเครื่องให้รอยพับตรงกับเครื่องหมายสามเหลี่ยม เท่านี้เราก็จะสามารถเจาะกระดาษได้ตรงกันทุกแผ่นแล้วค่ะขอบใจมากพี่โง่มากตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันใช้แบบนี้กิฟหัวเราะแก้เก้อปริญญาโทเกียรตินิยมไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยไม่โง่หรอกค่ะพี่กิฟก็แค่ไม่รู้วิธีใช้แรกๆฟังเองก็ใช้ไม่เป็นต้องให้พี่ๆคอยสอนค่ะ จ้าแล้วน้องฟางมีอะไรหรือเปล่าถึงได้เดินมาโต๊ะพี่เกือบลืมไปฟางเอาแฟ้มการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุมาเสนอท่านประธานค่ะฝากพี่กิฟเซสนอท่านให้ด้วยนะคะได้จ้ากิฟรับปากอย่างกระตือรือร้นเมื่อน้องฟางเดินกลับไปที่โต๊ะแล้วเธอจึงเร่งมือเจาะเอกสารจัดเก็บข้ามเฝ้าวิธีการที่น้องฟางบอกนั้นทำให้เธอสามารถทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น แฟ้มไหนที่เต็มแล้วเธอก็นำเข้าไปเก็บในตู้เหล็กหลังโต๊ะปังโอ้ยกิฟสะบัดมือรัวๆใบหน้าเหยเกด้วยความเจ็บปวดเพราะเมื่อครู่เธอเพิ่งปิดประตูเหล็กหนีบนิ้วตัวเองเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยเธอพึมพำออกมาอย่างหัวเสียแต่ก่อนเธอคิดว่างานประเภทนี้เป็นงานง่ายๆเหมาะกับคนที่เรียนไม่เก่งจบไม่สูงใช้แค่แรงอย่างเดียว แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่างานทุกอย่างล้วนต้องอาศัยประสบการณ์และการฝึกฝนในการทำงานทั้งนั้นดังนั้นพนักงานไม่ว่าจะทำงานในระดับสูงหรือต่ำล้วนสำคัญสำหรับการขับเคลื่อนบริษัทให้เดินไปข้างหน้าด้วยกันทั้งนั้นหลังจากทะเลาะกับประตูเก็บเอกสารแล้วเธอก็รีบมาสสางเอกสารกองต่อไปซึ่งยังเหลืออีกเป็นภูเขาขนาดย่อม ปึงปึง ฉึบ กิฟรวบเอกสารเคาะลงบนโต๊ะสลับกับการเจาะกระดาษแล้วบรรจงใส่ในแฟ้มแล้วแฟ้มเล่าเธอไม่รู้ว่าเวลาล่วงเลยผ่านไปนานแค่ไหนแล้วรู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เธอคว้าจับกระดาษไม่ระวังทำให้คมของขอบกระดาษกรีดนิ้วมือของเธอเข้าจนได้แผลไว้เหี้ย คราวนี้น้ำตารื้นขึ้นมาจริงๆเพราะกระดาษแผ่นนั้นกรีดนิ้วเธอจนได้เลือดไหลออกมาเอาอีกิฟทำงานวันแรกแกถึงกับต้องสังเวยเลือดให้กระดาษกินเลยเหรอย่านิวนี่เดินบิดตูดเข้ามาหาเพื่อนสาวที่โต๊ะไม่ได้สังเวยเวยกิฟหลับตาประหลับประเหลือกใส่เพื่อนรัก ฉันแค่จับกระดาษเฉยๆไม่คิดว่าไอ้กระดาษแผ่นบางๆจะคมยังกับมีดดูสิบาดนิ้วฉันเลือดไหลเลยเอานี่ทิชชู่เช็ดซับเลือดเอาไว้ก่อนแผลแค่นั้นเดี๋ยวก็ปิดนิวนี่ยื่นกระดาษทิชชู่ให้เพื่อนจากนั้นก็เอ่ยปากชวนว่าลงไปกินข้าวที่ตลาดหลังตึกกันเถอะเที่ยงแล้ว ไม่เอาฉันมีมาม่าเดี๋ยวไปต้มมากินกิฟตอบเสียงเครือเจ็บนิ้วก็เจ็บหิวก็หิวแต่ต้องกินมาม่า เพราะเมื่อเช้าเธอเอาเงินลงพนันไปหมดแล้วที่เหลือติดกระเป๋าก็สำหรับค่ารถไฟฟ้ากลับคอนโดเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนิวบอกเพื่อนอย่างรู้ทันเพราะหล่อนเพิ่งจะเข้าทำงานต้องรอจนถึงสิ้นเดือนเพื่อนของเขาจึงพอที่จะมีเงินใช้บ้าง ไอ้เพื่อนเลิฟน่ารักที่สุดกิฟกรีดร้องออกมาแทบอยากจะกระโดดกอดคอนางนิวนี่บาดแผลที่ถูกกระดาษบาดก็ดูเหมือนว่าจะไม่รู้สึกเจ็บแล้วรีบเก็บกระเป๋าเลยจ้าตอนนี้เที่ยง10 นาทีแล้วคนอื่นเขาลงไปทานข้าวกันหมดแล้วแหกตาดูคนอื่นบ้างไม่ใช่ก้มนั่งนาคทำแต่งาน เออไปไปกิฟรีบคว้าเอากระเป๋าสะพายกำลังจะเดินออกไปเสียงนิวนี่ก็ทักขึ้นว่ากิฟมึงออกจากออฟฟิศเป็นคนสุดท้ายปิดไฟด้วยจ้าเป็นนโยบายบริษัทฉันลืมพี่โฉมบอกว่าต้องล็อกห้องบอสใหญ่ด้วยกิฟรีบวิ่งไปล็อกประตูห้องประธานบริษัทจากนั้นก็วิ่งไปยกคัทเอาท์ไฟฟ้าลงทันที ทำไมแกต้องยกคัทเอาท์ไฟฟ้าด้วยนิวถามขณะที่ทั้งคู่สาวเท้าไปยังหน้าประตูลิฟต์ด้วยความเร่งรีบเพราะช่วงเวลาพักเที่ยงเป็นช่วงเวลานาทีทองที่พวกเธอต้องใช้เวลาให้คุ้มที่สุดก็ฉันฉลาดไงทำไมต้องเสียเวลาเดินปิดไฟตามจุดต่างๆสู้เอาคัทเอาท์ไฟฟ้าลงแค่จุดเดียวไฟทั้งห้องก็ดับหมดแล้ว กิฟยืดอกขึ้นภาคภูมิใจกับความฉลาดของตนอย่างเต็มที่ จริงงั้นเรารีบไปกันเถอะอย่าเสียเวลาอันมีค่าอยู่เลยจากนั้นทั้งคู่ก็ลงไปกินข้าวที่ตลาดหลังตึกเดอะคิงด้วยความสบายใจโดยหารู้ไม่ว่าท่ามกลางห้องมืดมิดของออฟฟิศนั้นมีเงาตะคุ่มตุ่มวูบไหวกำลังตะเกียกตะกายอยู่ในห้องของประธานบริษัท ใครขังผมไว้ในห้องปล่อยผมออกไปเดี๋ยวนี้นะ 13 นาฬิกาหลังจากที่ได้กินข้าวอิ่มจนเต็มท้องสารอาหารได้แผ่กระจายไปทั่วทุกอนูในร่างกายทำให้กิฟรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นกว่าช่วงเช้ามากที่สำคัญมื้อเที่ยงนี้เธอได้กินฟรีด้วยนิวนี่เมามอยกับเพื่อนสาวอย่างเพลิดเพลินเพราะเรื่องที่คุยกันอยู่ยังเล่าไม่จบเขาจึงเดินมาส่งเพื่อนสาวจนถึงโต๊ะทำงาน ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงดังนั้นพวกเขาจึงเป็นคนกลุ่มแรกที่ขึ้นมาในออฟฟิศกิฟตรงไปยกคัทเอาท์ไฟฟ้าขึ้น ทั่วทั้งห้องก็สว่างพรึบจากนั้นเธอก็เดินไปปลดล็อกห้องของท่านประธานคลิกทันทีที่ประตูถูกคลายตัวล็อกจากด้านนอกประตูห้องของท่านประธานก็เปิดออกพัว ว้ายผีหลอกทั้งนิวนี่และกิฟต่างอุทานดังลั่นกระโดดกอดกันกลมเพราะคิดว่าผีหลอกตอนกลางวันแสกๆแหกปากกันพอหรือยังเสียงทุ้มกดต่ำดังขึ้นร่างสูงยืนอยู่ตรงช่องว่างของประตูด้วยใบหน้าทะมึงทึงเสียงเย็นยะเยือกนั้นทำให้คนทั้งคู่หยุดร้องโวยวายแล้วหันไปมองต้นเสียงช้าๆท่านประธานคุณคิง